ไม่กินผัวหนูหล่อที่สุด
เอามาเธอแก้วนะแก้วนั่นน่ะ
รักผัวไม่คิดนอกใจ
แก้ว
ยังอย่าเผลอนะ
แก้วนี้แหละ
เดี๋ยวนี้ก็ได้
นี่ดิจ้ะ
เบิ่งเบิ่งเมนูพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ วันเกิดเด็กน้อยนะผู้ใหญ่กินหลาย
เออเนี่ยป่วยไป
เจ้าของวันเกิดเด้อเจ้าของวันเกิด
จ้าจ้าจ้าสวยแล้วสวยแล้ว
เอาเต้นเต้นเต้นโกโกวาหน่อยเร็ว
ส้มตำแล้วล่ะแม่
โกโกวาที่หนูอยากได้ เจ้าของวันเกิดไปแล้ว
เออไม่ยับมานี่
วันเกิดเด็กน้อยครับ
นั่งกินกับมันนี่แหละ
เบิ่ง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 เนี่ยกินวันเกิดเด็กน้อย
ก็พูดไปกวนมัน
น้อยค่ะเบิ้งผู้เฒ่าค่ะ
ตักส้มตำให้ กูก็ว่า เอาช้อนช้อนนั้น
ขนมจีนน้ำยา
เป็นยัง ตอนจบเป็น อีหยัง อะไร
ขนมจีนน้ำยาอันนี้ก็ส้มตำ
ทรงจืดน้ำ
ส้มตำปลาหมึกย่าง
น้ำยาน่ะใส่น้ำปลา
อันนี้ปลาเผาครับน้ำจิ้มนี่แกงหน่อไม้พี่น้องปลา อันนี้นี่ข้าวปุ้น น้ำยาตีนไก่ เบิ่งพี่น้องเมนูมื้อนี้ เมนูอย่างแซ่บ
บ่ใหญ่กับพี่
ไม่ใหญ่กับพี่ บ่พี่ก็เป็นซูซุกแหละบาดนี้ท้องแตกตายแหละพี่น้องเลย เอาเบิ่งเบิ่ง
เด็กต้องล้างหรอกอันนี้ย่าง
มาห้อยเพื่อภาพเปลี่ยนส่งคณะเพื่อ
บ่าวอ้วนว่าบ่าวอ้วนว่าที่หลังดังกว่าไอ้นี่เบิ่ง ฟานกิน
เอาตรงเอาไว้นี่
เดี๋ยวเขาก็อิ่มนะ
นี่ไง
คืออย่างฟาดทีหลัง ทีหลัง ทีหลังดังกว่าครับต่อให้ก่อนพี่น้องเอ้ย นี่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 
น่ะ กินมึก
คือเก่าครับพี่น้องคือเก่า
เอาให้เอามือไปให้แม่ล่ะ
ไอ้กัดโดนพริกเอาไปแล้วแต่มันโดนพริก
จะเอาประกาศมาเลย
เอาอย่าง
ประกาศ
หอยแมงภู่
เอาตัวเล็กก็ได้นะตอนนั้น
เอานี่เอาใส่จาน
เออ
โกโกวาที่หนูอยากได้
แตะใส่หัวหนูหรอก
โอ้แกแล้วพี่น้องแกได้เนี่ยปลาเผา น้ำจิ้ม เมี่ยงปลา นมจีนหน่อยนึงเอ้ย
ยืนคุณต้อง
แจ๋วเลย
เอาถั่วไหม
อืม
ไม่ยังไม่เอา
นั่งดี
อ่าพี่ครับผม
ไม่ไปเอาพัดลมมาเปิด
จัดไป
ๆ ก็ไปกินในห้องสิงั้นน่ะ
ผู้หญิงร้องไห้ทำไม
อื้อหือสิกิน
พัดลมไม่เอาออก
อื้อหือเห็นน้ำยาพี่น้อง อื้อหืออย่างแซ่บมันน่า <laughs> สาวจ้อย ครับผม
หูว่าขาดยัง
นี่ครับ
ขาดติบเข่า
เค้กวันเกิดพี่น้อง
พูดแล้วเลยเหรอ เฮ็ดเวรเฮ็ดกรรมอยู่แล้วสู
แกงหน่อไม้นี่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 
อืม
งาม
อร่อยค่ะ
อร่อยค่ะ
พุ่น
เอาพี่น้องจุดจบ
อร่อย
เอา
กันนี่พอเด้อ
ข้าวเหนียวมาแล้วมาพี่น้องกินข้าวนำกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงแค่นี้เนาะพี่น้อง กินข้าวก่อน
ไม่เอาข้าวเหนียว
สวัสดีครับ